สวัสดีค่ะ ลำเพลิน Official มื้อนี้นะคะ แอนก็สิพาไปบุกเต็นท์โบ้ วัชระ เป็นหยังแอนนี่คือต้องไปบุกเต็นท์วัชระ ก็คือในเมื่อแอนนี่มีช่อง ยูทูบ นะคะ แอนนี่สิเว้าฮอดวัชระ สิบ่เว้าฮอดเลยก็เป็นไปบ่ได้นะคะ ก็ต้องไปบุกเต็นท์วัชระค่ะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาย่างไปคือ ตั้งแต่แอนมาอยู่สาวน้อยสองปี กะ กะเริ่มรู้จักกับวัชระแล้ว จากปกติเบิ่ง เบิ่งวัช เบิ่งวัชระ โบ้ วัชระนี่สิเป็นแบบว่า เอาไหม แล้วก็ไปกันเลยค่ะ มาฮอดแล้วค่ะ บ่รู้ว่าสิอยู่หรือบ่ เดี๋ยวแอนออกไปส่องเบิ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับป้าช่องใหม่เรียก
ช่องใหม่มา มาฝากมามาฝากช่อง
เข้ามาเลยเขาทั้งนั้นกันเลยมันเปิด
มาฝากช่องกับโบ้ วัชระนะคะ
เจ้ากวนหน่อย ห้องก็ถ่ายคลิปมาหอนพี่น้องเอ้ยวันนี้เห็นสนั่นอยู่ มันหอนเอาหลาย ปากจะเสียเล่นบ่นั่ง
ฝากเรียวๆนี่ล่ะ
อันนี้โหลดอุ้ยพี่น้องก็นาโซดแท้
เปิด สูตรให้เปิดช่องใหม่จะไม่มีโบ้ วัชระเป็นไปไม่ได้นะคะ ก่อนอื่นกะให้โบฝาก
เพราะว่าอยู่นำกันมากกับซ้ำมันเคยทายมานำกันเนาะอันนี้เขาก็บอกเขาก็ยังทายสวัสดีพี่น้องช่องพี่แอนนี่
ฝากฝากช่องแนะนำก่อน หน้าเก่าแฮง
ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องถือว่าเป็นช่องใหม่เปิดได้ยังมือเฮ้อ
สองมือ
สองมือแล้วคนติดตามตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
นี่มือที่สาม น่าจะเก้าร้อย เก้าร้อยกว่าๆแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
ฟ้าไก่แต่พันแล้วพี่น้อง ฝากเด้ อ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่นะครับในเครือลำเพลิน
พี่แอน
Official แอนนี่ลำเพลิน Official นะครับถือว่าเป็นช่อง อีกช่องหนึ่งที่แบบว่าไทยเบื้องหลังกสิมาหอดงานก่อนพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งไว้อยากติดตามทันเหตุการณ์ก็คือช่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับเพราะว่าพี่ปะกะมาหอดงานเร็วกว่าเนาะมารถบัสก็สิมาหอดงานเร็ว สมหมอลำก็สิช้ากว่าได้บัดนี้ <laughs> แต่ว่าก็สิอันนี้ก็สิแบ่งกันถ่ายช่วงมาหอดงานเร็วแน่ช่วงที่ว่างก็ได้ถ่ายก่อนแต่ว่าชุบซุมโบก็สิมาช่วงที่พี่แอนเต้นโบก็สิได้ถ่ายอัน เบื้องหลัง
เดี๋ยวมื้อแลงจะขึ้นไปถ่ายช่วง ช่วงหมอลำลำอยู่
แต่งหน้าคันแต่งหน้าแล้วไว้กับไปถ่ายช่วงยิงมีเสียงอะไรพี่น้องเพิ่นพาเบิ่งฝากช่องแหนมได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เวลามีความเคลื่อนไหวหรือว่าอีหยังกะ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการอันนี้การรับชมของทีมงานเฮานะครับพี่น้อง แอนนี่ลำเพลิน Official นะครับมาฝากช่อง
มา มาหานี่บ่แม่นหยังเดะ คือ แบบ สิบ่มีโบ้ วัชระในช่องของแอนนี่เป็นไปบ่ได้ เพราะว่าตั้ง ตั้งแต่มาอยู่นี่สองปีเนาะ
สองปีแล้วที่อยู่นำ
สองสองปีมา มาที่แรกอะก็บ่ได้รู้จักไผเลยก็รู้จักแต่พี่ปอเนาะ ก็มารู้จักโบตอน ตอนช่วงไลฟ์สดเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ก็ได้เป็น ขึ้นประกวดให้บ้านโบก็เลยรู้จักกันแม
แม่นนี่ล่ะคนแรกพี่น้อง่โบ้ลงคลิปอยู่ในช่องโบ้ก็มีอ่านางนางนพมาศแม่นบ่ลอยกระทงตอนนั้นเนาะ
น แม่นก็ก็เลยรู้จักกันก็แบบว่าอยาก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 มาขอบคุณขอบคุณแฟนคลับบ้านโบวัชระซุมแม่แม่พี่ๆเนาะแบบว่า
ครับแม่นแม่น
คอยให้แบบว่าซอยเหลือแอนนี่มาตลอดแบบว่าแบ่งปันน้ำใจให้ตลอดล่ะโบโบก็แบ่งปันน้ำใจให้ให้พี่แอนนี่ตลอดก็เลยแบบว่าก็ต้องมีโบวัชระอยู่ในคลิปช่องพี่แอนนำสินะก็เลยอยากมาหา
มีนั่นมีนี่ก็ได้แบ่งปันฮักแพงกันเพราะว่า
แม่น
เวลานั้นนี่กับพี่แอนก็ได้ซอยขาดเหลืออิหยังก็ได้นั่นนี่พวก ขาดเหลืออิหยังหยิบนั่นจับนี่
เวลาบ่มีรถไปไสกับผู้นี้ล่ะพี่น้องเวลาบ่มีรถกับผู้นี้เวลาสิไปไสจำเป็นนู่นนี่นั่นกับผู้นี้กินข้าว
ซื้อสิ่งซื้อของ
กินข้าวกินน้ำกับผู้นี้แบบพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆเพิ่นก็คอยคอยสนับสนุนแบบว่า
แม่น ได้นั่นได้นี่มาฝากพร้อม
แม่นหลายอย่างหลายหลายสิ่งหลายอย่างก็เลยต้องต้องมีนี่
ก็ได้กินได้ยานำกันเนาะ
ในช่อง
ต่างเกื้อกูลกันนั่นล่ะต่างคนต่างนี่กันเพราะว่า ที่มาแดนเซอร์ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ก็ส่ำหมู่เราผู้หนึ่งเนาะส่ำหมู่ส่ำเป็นนั่น กลุ่มเป็นหยังเราเวลามานั่นมานี่ได้ช่วยได้เหลือกันเวลามาฮอดงานหรือว่าอันนั้นอันนี้จั่งซี้พี่แอนอันนั้นให้แหน่อันนี้ให้แหน่ก็ได้หยิบจับก็ได้อันนั้นอันนี้ช่วยบ่ว่าสิเป็นพี่แอนซอนหรือว่า คนอื่นอื่นพี่เหมียว
แต่ก็ส่วนหน่อยได้ซอยแต่ว่าผู้นี้
ที่มาแดนเซอร์
support ผู้นี้ตลอดนะแบบว่า
<laughs> เพราะว่าแม่นอยู่มันก็มันก็อันนี้บ่คือกันเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ว่าเราเรามีเราจั่งได้ช่วยเหลือกันเด้อแม่นบ่แม่นว่าเราก็บ่ได้ว่าเราเรามีแบบอิหยังขนาดนั้นแต่คันยามมีโอกาสเราก็ได้ช่วย
โอ้
สวัสดีครับนี่เด้แม่รัฐ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
มาแล้วพี่น้อง
อ่าสวัสดีค่
ค่ะ
พี่แอนกำลังมาฝากช่อง
ะเป็นยังไงลูกอ๋อกำลังอะไรติลูก
นี่เด้ผู้ support แอนนี่อีกผู้หนึ่ง
มาแล้ว แม่มาแล้วมาขอนแก่นแม่แม่เขาทางนั้นก็ได้มันจะเข้าง่ายโพด
มาแล้ว เออ
จับมาได้แม่แอน กำลังพี่แอนมาฝากช่องเปิดช่อง
มาแล้ว
มาฝาก
ใหม่
โอ้เหรอเออแม่
ช่องค่ะ
กำลังจะดันถึงพันแล้วเนี่ยเราจะเอาเอิ้นมากิน
นั่นแล้วติดตามแล้ว ได้เท่าไหร่
มาถ่ายกินข้าวนำกัน
ได้
ได้ได้เก้าร้อยกว่าแล้วแม่
ได้เท่าไหร่แล้ว โอ
ใกล้สิ้แตะพันแล้ว
โอ้ใกล้แล้วใกล้ถึงบ้านแล้ว
แม่นมาฝากอุ้ยแม่แม่อันนี้
กะ
อุ้ยอะไร
กุญแจ เอากุญแจนะลืมทิ่มเขามาไว้ก็ลืมอันเบิ่ง
เจ
เรื่องสิละพี่น้องกะกะเลยมามาแบบว่ามาฝากช่องกับโบวัชระแล้วก็มาขอบคุณน้ำขอบขอบคุณพี่ๆแม่ๆบ้าน
เอาลูกนะ ฝากแล้วเนาะ
แม่น
ฮักโบวัชระแบบให้ให้ความช่วยเหลือ
เออ
หลายๆผู้หลายๆคน
สนับสนุน
มีนั่นมีนี่ก็ได้ฝากได้แบ่งมาให้เนาะ
แบบ แม่น แม่นแม่น
ก็ส่ำอันนั้นกัน
กะ
คนดูเยอะไหมลูก
นั่นแหละเรา
กับแม่รัฐอีกผู้หนึ่งแบบว่าคอยดูแลลูกตลอดเลย
อืม สวัสดีค่ะ
ส่งข้าวส่งน้ำยาม
ตรง
ยามอั่นมาลำแถวขอนแก่นหรือว่าบ้านแพงคันบ่มีเวลาไปซื้อของซื้ออิหยังก็ฝากแม่เป็นธุระให้เพราะว่าแม่ก็สะดวกกว่าเราอยู่ในเมืองขอนแก่นเราก็สิอยู่ทางนอก
กะสน
ก็มีแต่แม่อั่นอันนี้ให้
วันนี้แม่โทรหาซอนอยู่
จ้า
บ่รับสาย
เพิ่นเขาว่าก็ไปอาบน้ำอยู่วัดพู้นบ่
นอนนอนแม่
แม่ว่าสิพาไปบ้าน
นอนขันขันยามลงรถเลยก็คือนอนแทบแทบจะ
อืม
แม่นอยู่ดอก
บ่มีเวลาพักผ่อนละแม่ยังมื้อคืนเฮ็ดงานเบิ
อืมมันอยู่ไกล
คันคัน
ดคืน
โอ้ภาคไหนอ่ะ
มานี้ บ้านแพงพู้นล่ะแม่แวะมันผ่านบ้านแพงก็แวะบ้านแพงบ้านแพงก่อนก็จั่งเลยมาพี้ เพราะว่าลางเทื่อมันร้อนอ้าวเนาะ
แมนแมน
คันคันเราสิตื่นหาหม้องนอนมันก็สิเคิกนอนเคิกยากอะนะ
แม่น แม่นแม่น
ของอยู่ทาง
คันกะว่านอนได้ก็แดนเซอร์ก็สิพากันนอนเลย
กับเขาอยู่หลังรถด้วยลูก
แล้วเชื่อบ่ว่าบรรยากาศมื้อนี้คือรถมาจอดมันแทบจะบ่มีร่มบ่
โอ๊ยบ่มีแล้ว
ใช่ใช่
เทิงเทิงรถบัสน่ะแม่จับผ้าม่านผ้าม่านก็ร้อน
ใช่ รถ โบจอดทางใด
นี่นี่แม่มาเขามาเร็วอยู่มาฮอดนี่ก็ถ่ายคลิปได้สองคลิปมื้อนี้
อืม
กันนี้แล้ว ปีนั้นมาหม้องนี้ตัวโบพี่แอนโบเงินเสียอยู่นี่เด้
โบเงินหายได้นี่เออ
เอาแม่นบ่เออเออเออ
ปีที่มาอยู่ปีแรกปีตั้งแต่
แมนปีแรก
เออเออบ่แม่นบ่แม่น
พี่แอนอรดียังอยู่
ปีแรก
สามสามปีก่อนพุ่นแหมแต่ก่อนโควิด
สามปีก่อนใช่
ก่อนโควิดสิมา
เงินโบเงินโบหายอยู่นี่แหละ
เงินนั่น
สองหมื่น
เงินล่ำมาจากกรุงเทพหมื่นห้าแม่
เออ หมื่นเออ
ล่ำมาจากกรุงเทพได้ทิปนี่ล่ะทิปช่วงนั้นก็ได้ทิปถือว่าได้หลาย
โอ้แต่เคยเว้าสู่นี่ฟังอยู่เดะ
แม่นนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ใช่ใช่อยู่นี่ล่ะ อยู่นี่แหละ
ช่วงเขาเจ้าคือจั่งมาจอบเราแบบว่า
อืม
ฉากสุดท้ายขึ้นไปแล้วก็ลงมาซื่อๆน่ะมันมันเป็นการแบบว่าฉากเขาสิแล่นขึ้นไปแบบสิไปอั่นตีกันแบ่งแบ่งกันกับอ้ายกับอันไอ้วัดกับไอ้เข็มที่ว่าเพิ่นแย่งเมืองกันน่ะ
แม่ยังมาเปลี่ยนอยู่
แล้วก็ตอนนั้นก็คือตีแล้วก็แล่นลงมาเลยจังซี้แหมมันบ่ได้มันบ่ได้โดนเดะยี่สิบนาทีบ่ฮอดซ้ำบ่ได้เต้ยบ่ได้หยังลงมา เห็นแต่กระเป๋าเปิดอาซาไปแล้วล่ะ
คนซ้อมก็ซ้อมเนาะแบบว่าเห็นเห็นเฮาห้อยมาลงมาไล่ไว้แม่นบ่ล่ะเพราะว่า
แม่น บัดนี้เนี่ยบ่เอาไว้ในกระเป๋าแล้วก็สอดไว้ในใต้ตะกี้มันมีเปลนอนเนาะในนี่มันก็มันก็เสียไป
แต่แต่ก่อนน่ะไม่ปี
แม่นหม้องนี้ล่ะที่ว่าเงินเสีย
ตรงนี้แหละ
บัดนี้ก็เลยหลังจากนั้นมาก็คือระมัดระวังบักคักเลยบ่บ่มีบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก
มื้อนั้นก็เห็นหอมมาเฝ้าให้แม่นบ่ดึกๆเห็นแต่ว่าไปเฝ้าเต็นท์
แม่นให้ มีแต่ฝากหอมแหน่ฝากแคปแหน่ฝากอันนี้ให้เพราะว่า
ของ ของไอ้ฝ่ายก็หายว่าแม่นสิ
แม่นครับ
อืม
บัดนี้เพราะว่าอั่นเรากันอันนี้เนาะบ่คิดว่ามันสิอันนั้นแหละเพราะว่า
แม่น
ก่อนก่อนก่อนมันสิเหี่ยน่ะคือมื้อนี้มันเป็นมื้อสุดท้ายที่ลำแล้วมื้ออื่นเข้าบ้านเด้ได้หยุดมื้อหนึ่งก็เลยว่าเงินส่วนนี้นั่นเข้าบ้านแล้วสิเอาไปฝากมื้ออื่นเพราะว่าเราหยุด
อ่า
บ่ได้ฝากซ้ำก็ฝากเขาไปเลยคือสะเดาะเคราะห์นี่แม่ข้าง
รถโบจอดใส่ นี่หมองจอดบ่
ๆมีอยู่เดะนี่ เพราะว่าโบ้
ทางหลังก็โล่งอยู่เดะแม่นี่
ขี่ผ่านหน้าเวที
เจ้
ขี่มาทางหลังนี่
มา
ขี่อ้อมเด้
โบ้เข้านี่บ่เป็นก็เลยขี่เข้านี่แล้วก็ให้ฮอดดีเขามานี่
เขามาเหนเลย
แม่นเขาผ่านหน้าร้านมาแต่ว่าเขาปิดแล้วตอนนี้
โอ้เดี๋ยวนี้เขาปิดแล้ว สวัสดีค่ะ
เอามื้อนี้มาฝากฝากฝากช่องกับกับกับพี่โบ
แม่นฝากช่องฝ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
กดติดตามแล้วก็เปลี่ยนก็ลงคลิปดูๆเด้อพี่น้องก็สิเห็นในลำเพลิน Official เราค้นหาก็เห็นดอกเพราะว่าช่วงนี้มันก็กำลังพี่น้องกำลังอั่นติดตามพูดขอบตาดำ
แมน ได้เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นพันแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ฮอดแล้วล่ะเอาพี่น้องขอบคุณ
ใกล้จะถึงแล้วแม่
แม่ก็ฮอดแล้วแม่ก็
ทุกกำลังใจนะครับแปดนาทีแล้วซ้ำนี้ซ้ำนี้ก็ลงไปเลย
ติดตามแล้ว เออ
ช่องพี่แอนลง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แอนก็สิไปตัดเอาอีก
โอเค
อันนี้คือของ
ครับ ช่องพี่แอน
ของ แอนใช่ไหม